เอาออกมาแล้วครับพี่น้อง บาดมาเบิ่งกันครับ โอ้ หลายๆ อยู่ตัวนี่ ใส่เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง โอ้ ปลาข่อก็มี ปลาเข็งก็มีครับ เอาวางลงเบิ่ง ปลาข่อ แม่นบ่ โอ้ นี่แหละครับพี่น้องครับ ปลาข่อนบ้านเฮา เอามาเบิ่งเพิ่นหาปลา มันอยู่ในท่อบ่ อ้าว อยู่ในฮูท่อเพิ่นว่า เอา หายใจได้อยู่บ่เข้าไป อ๋อ บ่เป็นหยังเนาะ นึกว่าแต่บ่มีอากาศหายใจ อันตรายเด้ หายได้อยู่เนาะ เอา เดี๋ยวมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้เพิ่นหาปลาอยู่ในปลาข่อนนะครับ โอ้ เพิ่นมาเอามื้อเช้านี่บ่ หลายอยู่บ่เพิ่นมาเอา โอ้ เกือบเต็มคุเลยบ่ โอ้ น้ำมันแห้งมันก็เริ่มข่อนเนาะ นี่เด้ หม่องนี้บ่มีบ่ยาย โอ้ บ่ เพิ่นสามาแต่หม่องใด โอ้ ในท่อบ่
น้ำมันยังอยู่น้อย มันก็สาออกนะ
โอ้ บาดนี้ปลามันก็ค้างอยู่ในท่อ นี่เด้ หอยก็มี ปูก็มี บ่เอาบ่ยาย นั่นน่ะปู เห็นบ่น่ะ โอ้ มีปูตัวใหญ่เติบอยู่ เอา เดี๋ยวมาเบิ่งปลาข่อนเนาะ หมอหำหน่อยเขาไปเอาในท่อออกมาให้เบิ่งว่าซั่น ใส่สวิงออกมาครับ นี่แหละครับ อยู่แถวๆ บ้านอีหยังก่อยายหม่องนี่ อ๋อ บ้านเปือยเนาะ บ้านเปือย ตำบลคูซอดเด้เนาะ บ้านเปือย ตำบลคูซอดเด้อพี่น้อง อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษเฮา นี่แหละครับ อยู่ริมถนนนี่พอดีนะครับ ผมผ่านมาเห็นเพิ่นหาปลากันอยู่ ก็เลยแวะเก็บบรรยากาศมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แม่นบ่ อู้ เกือบเต็มคุเลยบ่มื้อเช้านี่ โอ้ บ่ บาดนี้จั่งมาเอาใหม่ โอ้ ข้าวงามเนาะครับเนาะ ข้าวเขียวขจีงามแฮงพี่น้อง บ้านเปือย ตำบลคูซอด อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษเฮานี่แหละครับ นี่
ก็สิบ่ยังหลายดอก
เอาละบาดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อครับพี่น้องครับ หมอหำหน่อยเขาไปเอาปลาอยู่ในท่อ ปลาข่อน เดี๋ยวเบิ่งในสวิง เพิ่นเอาสวิงเขาไปจับ เดี๋ยวเฮามาเตรียมเบิ่ง เพิ่นกำลังสิออกมาแล้วล่ะ เขาไปโดนเติบแล้วนะครับ ถามเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นเข้าไปนั่นหายใจได้บ่ เพิ่นว่าหายใจได้อยู่ เพิ่นว่า เพิ่นกำลังออกมาแล้ว นั่นได้ยินเสียงแล้วครับ นั่น เออ เออ เอาออกมาแล้วครับพี่น้อง บาดมาเบิ่งกันครับ โอ้ หลายๆ อยู่ตัวนี่ ใส่เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง โอ้ ปลาข่อก็มี ปลาเข็งก็มีครับ เอาวางลงเบิ่ง ปลาข่อ แม่นบ่ โอ้ นี่แหละครับพี่น้องครับ ปลาข่อนบ้านเฮา เบิดแล้วบ่ทางในหรือมีอีกอยู่ มีอีกอยู่บ่ เฮ็ดจั่งใดเอานี่ เข้าไปเอาสวิงเฮ็ดจั่งใดเอา
สอนไปเลย
สอนไปเลยบ่ มันก็ติดออกมาจั่งซี้บ่ โอ้ ได้หลายครับพี่น้องครับ เอ้า เก่งๆ ครับ ฮู้จักทำมาหากินแล้วเด้อครับนี่ อยู่ ป.ใดล่ะยายนี่ โอ้ อยู่ ป.6 ยายว่า มาหาปลาข่อนเลี้ยงยายเพิ่นว่า โอ้ เก่งๆ